สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง ครับมื้อนี้พาพี่น้องมา ตรงมาทาพี่น้องบ่ได้ไปหัวไปสวน มาเบิ่งวิถีชีวิตคนเลี้ยงควายพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเจ้าของควายเพิ่น เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงครึ่งพี่น้อง ได้เวลาปล่อยควายยามแลงพอดี ก่อนสิปล่อย เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปนอนน้ำ แล้วก็จั่งสิไล่เป็นสายไปพี่น้อง ครับ เดี๋ยว ขออนุญาตกลับกล้องเบิ่งเจ้าของควายเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยก่อน เจ้าของควายเพิ่น เจ้าของฟาร์มโชคไพบูลย์ คนสู้ชีวิตพี่น้อง มื้อเช้าก็เลี้ยงควาย มื้อแลงก็เลี้ยงควาย มื้อคืนก็นอนเฝ้าควาย บ่ บ้านไปช่อง เฮ็ด ธุรกิจฟาร์มควายอยู่ ทุ่งอยู่ท่าสบายพี่น้อง ไปมาบ่ได้แต่ว่าใจสู้
หน้าตรงก็ ฝ่ายกับขาย
อยู่ไส
หน้าตรง
กระเดาอ่ะ โอ้ตรงไหนตรงไหน
บ่ ตรงที่ถนนดำ
ตรงเราบอกกัน
อืม
เนี่ยตรงขาบ้าน
อืมเจ้าของควายเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงกันคนละครึ่งช่วยกันเลี้ยง
บ้านตรงขามก็ไปหน่อย มันจะมา
บอกโดนแล้ว
เป็นป้ายอยู่
เขาบอก
เป็นป้ายแบบนี้
หอดหอดถนน
โฉนดบ่ โฉนดบ่
ก็ถนนถนน
มัน
อยู่
มันสองแปลงบ่
แดงเดียว
มันหอดคลองอยู่ดิ
ก็หอดคล้องก็จับถนนหอดคล้อง
หอดคลองใหญ่จากลงไปผิดดิ
เออ
มันสิแพงหรอมั้งไม่รู้สึก
เป็นป้าย
มาลองถามเบิ่ง
แต่แกแต่แกตายเลย
อยู่หม้องใด
ของแก
อ่าอยู่นี่ก็จะอมเนี่ย
มันกับก็
อยู่หม้องใดข้อยไปขากลับได้เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นมันอยู่ เบิ่งอยู่ที่ใต้มือ
ขากลับมันอยู่ซ้ายมืออยู่ขวามือ
ใต้มือเลยเลยสาม
บ่ขากลับข้อย คันข้อยกลับกรุงเทพมันอยู่ซ้ายมือแม่นบ่
เลยสามแยกไปประมาณจากสามแยกวังเตยไปประมาณกิโลนึง
อ๋อเลยสามแยกไปเลาะบ้าน อั่น เลยบ้านหม้องเขาว่าสิขายแต่แหลมๆแต่กี้บ่เลยไปหั้นเนาะ
เออแล้ว
เลยไปอีก
ก่อนสิเข้าท่าโสมแม่นบ่
พอท่านถึง
เออ
กึ่งกลาง
เออ เดี๋ยวค่อยโทรถามเบิ่งให้ดอก เขาติดป้ายมีเบอร์โทรพร้อมแม่นบ่ อืม ๆ
เกินอะไรละแสนดอก
ประมาณ
ก็เลยก็
แล้วเสียเขาไปแล้ว
ประมาณนี้ล่ะบ่เกินดอก
ว่าเสียดายเสียดายเนี่ยเสียดายมองเขาบ่กล้าไปเห็นของเจ๊หนังเนี่ย
เจ้าเจ้า
ตอนนั้น เรื่องไหมว่าสิ
โอ้ยมันไม่ได้ครับจังหนังเรามาขายแล้วหนัง
บ่แม่นเรื่องไหมว่าสิซื้อตอนเขาบ่กล้าไปเซา เขาบ่กล้าว่าแต่ลมว่าเขาบ่ขาย นี่ข้อยเสียข้อยข้อยเสียดายหม้องนี้
กูก็ได้แปลงนั้นมันก็ได้คุยด้วย น้ำ
นาแต่กี้มันบ่แพง
แต่ตัวนี้มันก็ติดถนนดีเดะล่ะ
มันติดถนนแต่ของเจ๊หยังมันสิจามถนนเลย
ตัวนี้มันสิเลิกไปทาง
ตัวนี้มันตัวนี้มันยาวลงไป ยาวลงไปยาวไปหาคลองใหญ่
อืมเดี๋ยวสิโทรถามเขาดอกว่าหน้ากว้างติดถนนเท่าใด ไป พี่น้องไปเบิ่งควายลง อ่า เล่นน้ำก่อน
มันขับมันลง
ก่อนสิไปเลี้ยงควาย กินหญ้ากินยูควายมันร้อนเพิ่นก็สิ
ถ้าทางแปะเราก็ซื้อ
เฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำ
เราก็ซื้อเราก็ไปเราแสน ซื้อของของตา
จักปีแล้ว
เพิ่นก็สิเอาควายลงน้ำก่อนพี่น้องเพื่อให้มันเย็น
จักปีแล้ว
เย็นแล้วก็จั่งไล่ขึ้นก็จั่งสิไล่ไปกินข้าวกินหญ้าประมาณจัก
หน้าสองแถว หน้าสองแถวสองแถว
ห้าหกโมงจั่งสิกลับมาพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง
นี่เขาก็ซื้อขายโดนแล้ว
พาพี่น้องย่างไปเบิ่งหม้องควายนอนเล่นน้ำพี่น้อง ไป เจ้าก็สิท่าไปพร้อมกันพู้นตั่ว อืม ไปพี่น้องไปเบิ่ง อืม บรรยากาศ ทุ่งกว้างสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง ก็ต้องไล่ไปเลี้ยงที่ซุมื้อล่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เป็นกิจวัตรเลย เพราะว่าลำพังเลี้ยงอยู่นาเจ้าของนี่ก็บ่พอเลี้ยงพี่น้องควายหลาย พื้นที่บ่พอ ก็ต้องอาศัยไปเลี้ยงนาผู้อื่นเพิ่นนำแหน่ เปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนกันไป ลำบากแหน่ หญ้า หญ้าก็บ่ค่อยหลายพี่น้องมันแห้ง หน้าแล้ง อีกอย่างหนึ่งแถวนี้พื้นที่กว้าง แต่ว่าคน อ่า แถวนี้แล้วไร่แล้วนาเพิ่นก็บ่อยู่ซื่อซื่อพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดนั่นปลูกอ้อยแหน่ ปลูกมันสำปะหลังแหน่ ฮอดหน้านาก็กู้ออกพอดี สวนอ้อยนี่ก็ผ่านปล่อยข้ามปี สองปีสามปีเพิ่นจั่งตัดออกเทื่อหนึ่งมันก็หาเลี้ยง หาหม้องเลี้ยงยากพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดปลูกสิ่งปลูกของเนาะ ไว้หลายตัวก็ต้องใช้คนเลี้ยง อย่างน้อยต้องมีสองคนพี่น้อง ลัดหน้าลัดหลังกันมันลงกินของเขาเจ้า เนี่ยพี่น้อง สระนี้ก็เคยพาพี่น้องมาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว แต่ว่ารอบนั้นก็ค่ำมันมานอน มันจากหลังจากที่มัน อ่า ไปกินหญ้ากินยูเรียบร้อย ขึ้นเข้าคอก แต่ว่ามื้อนี้มาพ้อจังหวะที่กำลังปล่อยควายลงเลี้ยงพอดี เพิ่นก็สิเอามานอนน้ำก่อนพี่น้อง ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือให้นอนน้ำคือบ่ไปกินเลย เพิ่นว่าหลีโตนมันว่าซั้นมันร้อน เอามานอนน้ำ มาอยู่นี่ก็ประมาณจัก ห้าสิบปลายๆพี่น้อง มีทั้งควายน้อยควายใหญ่ ไหนก็ในสารคดีทั้ง อ่าแอฟริกาด้วยพี่น้องควายป่าลงเล่นน้ำ สภาพบ่ต่างกัน เบิ่งฮอยมันลงพี่น้อง ตายเบิด หญ้าบ่มีพอเม็ด ตะลิมตะลังตะลิมตะลิงตะเลิงนี่พังลงเบิดพี่น้อง สู้ ไอ้ ควายบ่ได้มันย่ำ แดดก็กำลังร้อนพะเนี่ยพี่น้องแต่ว่าก็ลมดี แดดร้อนแต่ลมดีอยู่ บ่มีลมนี่แย่เลย บรรยากาศ <coughs> เนี่ยพี่น้อง น้ำหนองนี่ก็สิม่มแล้ง เพราะว่าบ่ได้สูบออกนะพี่น้อง อ่าปล่อยเอาไว้ถ่ายควายนอนอย่างเดียว ควายเนี่ยมันได้นอนน้ำนอนในดีๆมันก็ เฮ็ดให้มันซุ่มมันเย็นแล้วก็เฮ็ดให้มันอ้วน เลี้ยงง่ายบ่จ่อย ควายมันก็มีน้ำมีนวลพี่น้อง เนี่ย เจ้าของ ลูกเขยเจ้าของโชค ฟาร์มโชคไพบูลย์ ฟาร์มกล้วยอุทัยธานี เลี้ยงมาหลายปีพี่น้องก่อนสิได้ขนาดนี้ เริ่มใหม่ๆก็เริ่มสามตัวสี่ตัวไปเรื่อย นี่ก็ซื้อมาเพิ่ม ออกลูกแหน่แพร่พันธุ์ ขยายออกมาเรื่อยๆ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  นี่ล่ะพี่น้องวิถีชีวิตคน ต่างจังหวัดบ้านเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็ ดีที่สุดก็คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ตามวิถี ชีวิต นี่พี่น้อง เฮ้ยสะออน นี่ก็สิไล่ขึ้นแล้วพี่น้องบัดนี้พอนอนได้ความเย็นแล้วก็ ไปเลี้ยง ระยะทางที่ไปเลี้ยงนี่ก็ประมาณเกือบกิโลเด้พี่น้องไล่ไป ไล่ไปนำสายทาง คอยต้อนไปต้อนไปจนฮอดหม้องหญ้าพู้นล่ะพี่น้อง ส่วนหม้องไปเลี้ยงก็ อาจสิ ต้องขอเพิ่นนะพี่น้องขออนุญาตเจ้าของนาเพิ่นก่อน ว่าสิเอาควายไปเลี้ยงเพิ่นก็ให้เลี้ยงบางคนก็บ่ให้เลี้ยง บางคนก็ให้เลี้ยง <coughs> เลี้ยงก็ได้ประโยชน์พี่น้อง ควายมันก็ไปกินหญ้ากินยูให้มันเหี่ยนมันเตียนเวลาเฮ็ดนาก็ เฮ็ดง่ายบ่มีหญ้า อย่างหนึ่งก็ได้ปุ๋ยได้เหี่ยวได้ขี้มานำ เฮ็ดให้ดินดีพร้อมเป็นการบำรุงดินไปนำ ได้ประโยชน์พี่น้อง แต่บางคนเพิ่นก็บ่อยากให้ไปเพิ่นก็หวงที่เพิ่นเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องนี่ล่ะ โอ้ยเพิ่นมันขึ้นจากสระมันเป็นฝูงไปพุ่นพี่น้อง จักโมงจังกลับเฒ่า
ห้าโมงครับ
ห้าโมงคำแปรบ่หวานบ่โอ้พี่น้องบ่นะธรรมชาติ มีแนวอยู่แนวกินมีบักขามแปรมีบักทันอันนี้ดอกหยังวะนี่ต้นค้อยบ่นี่โอ้บรรยากาศว่ามันไอ้ทุ่งหญ้าอิหยังล่ะแถวแอฟริกาที่เขาเจ้ามีกล้วยป่ากล้วยหยังไปอืมบักทันตัวนี้ไหนอืมอืมอืมบักทันส้มพี่น้องอืมกินแก้เมียได้เหรออืมอ่ะอืมขามแปรพี่น้องเออดูกินคำเขากินนะพี่น้องเนาะมันธรรมชาติแบบบ้านเฮาบ้านเฮาครับอืมหลายหน่วยพี่น้องมันสุกไปละเอาเก็บไปกินกินน้ำทางเนี่ยกล้วยพี่น้องบางนี่พาพี่น้องมาเลี้ยงกล้วยเด้อเปลี่ยนบรรยากาศอยู่แต่กรุงเทพกรุงไทยก็มีโอกาสมาทงมาทากะแต่ว่าสว่างดีพี่น้องพุ่นนะกล้วยเป็นฝูงย่างสลายสลายไปพุ่นนะอืมแม่บ้านก็โทรมาอย่างนอนนี่เนาะเดี๋ยวโทรกลับดอกเด้อมันคือโลกทางพุ่นล่ะมันคือโลกทางพุ่นโอ้ไปหยุดแล้วนั่นหยุดแล้วกล้วยมันสิล่วงลงทางทงพุ่นพี่น้องทางทงหน้าเจ้าของพุ่นแต่ว่าไปหอดลวดแล้วหยุดจึกเลยเพราะว่าใส่ลวดนอกไว้มันเห็นแล้วมันก็ตื่นพี่น้องมันก็บ่ไปแล้วหยุดเป็นฝูงเลยพุ่นนะทีแรกก็สิดูดูลงหน้าอย่างเดียวอืมอ๋อหมู่บ้านเลี้ยงหน้าแม่นบ่อืมบ้านเลี้ยงหน้ามื้อนี้ก็คิดว่าสิปงลงหน้าละมั้งมันก็เลยสิดูลงพุ่นไปพ้อลวดแล้วหยุดจื้อเลยเลี้ยงควายซุมื้อนี่ก็มีไฟมีลวดมาซอยเลี้ยงซอยล้อมพี่น้องบ่คือสมัยตะกี้เนาะมันเฮาต้องใช้คนไล่เอาซุมื้อนี้คันบ่อยากให้ไปไสก็ใช้ลวดดักไว้เลยนอกเทื่อหนึ่งมันก็ตื่นแล้วพี่น้องมือหนึ่งมือสองมาก็บ่กล้าเห็นลวดก็ตื่นแล้วเนี่ยอ่ะพี่น้องเพิ่นสิปล่อยไปทางพู้น พี่น้องกำลังไล่ กำลังไล่กัน มันบ่ยอมไป <laughs> มันสิลงบังเก่า เนี่ยมันกำลัง จับหัวหน้าฝูง จ่าฝูงนำทางก่อนตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็ติดตามไปพี่น้องไป ไปเลี้ยงควายนำกันพี่น้องมื้อนี้ ไงทวนๆเลยพี่น้อง บรรยากาศ กินโคลนสาบควาย บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง ตัวน่ะไล่เป็นฝูงแล่นเป็นฝูง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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  ไปลูกไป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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออน พุ่นทั้งลูก ออดลูกแอดลูกเอ็นขอลูกแก ออกไหม ออกปีละ สิบยี่สิบตัวพี่น้อง เลี้ยงมาตั้งแต่ สองสามตัว เลี้ยงมากับ เกือบสิบปีพี่น้องยังได้ซ้ำนี่ ขายไปนำ บ่มีเงินใส่ก็ขายไปนำ ถือว่าเป็น เงิน อ่าจุนเจือครอบครัวไป บ่มีรายได้ มีรายได้ทางเดียวก็คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเงินเบิดเงินขาดก็ขาย พอได้อยู่ได้กินไป ไปเป็นสาย เจ้าของเพิ่นขี่รถ สามล้อออกหน้าพาควายไป โอ้ยพี่น้องเป็นแถวเป็นสายไปพุ่นน่ะ
ไปไป
ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้เป็นกิจวัตรล่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็มาปล่อย ประมาณจัก ห้าโมงสี่โมงเช้าก็ เอามานอนน้ำก็ผูกเข้าฮ่ม บ่ายสามโมงครึ่งก็ออกปล่อยก่อนสิปล่อยก็นอนน้ำก่อน เนี่ยครับพี่น้อง เป็นสายไปพุ่นน่ะ ห่างกันประมาณตั้งเกือบห้าร้อยเมตรพุ่นเด้พี่น้อง ห่างแถวเพิ่นน่ะไปลูกไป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  ไปเร็ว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 ไป ไปไปไป แดดแห้งพี่น้องแดดเนี่ยมันแรงคือแห้งคักแท้ อืมซุ่มซุ่มกินก็กินไปนำซุ่มออกหน้าก็ไปพู้นไกลๆพุ่นพี่น้องอันหัวหน้าเจ้าของฟาร์มเพิ่นขับรถนำหน้าออกเป็นหัวหน้าฝูงไปแล้วพุ่นไปเร็วลูกไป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 เร็วลูกไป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 ลูกไปนี่แหละพี่น้องคนเฮาเนาะต่อสู้ดิ้นรนกันไปแล้วแต่อ่าอาชีพไผอาชีพมันจังว่าหั่นล่ะอยู่ตรงอยู่ท่าก็บ่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องไร่นาสาโทก็เฮ็ดแต่ยามนายามหน้าแล้งก็บ่มีรายได้ก็อาศัยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพอได้จุนเจือครอบครัวส่งลูกส่งหลานเรียนไปลูกไปบ่ได้ผูกจักตัวเด้อพี่น้องปล่อยไปเลยอาศัยลวดข้างๆก็สิมีเสียกพี่น้องเห็นเสียกเสียกขาวๆบ่มีไฟหรอกหลอกมัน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 เคยถืกลวดอย่างเงี้ยมันก็ตื่นเห็นเป็นเส้นเป็นสายมันก็ตื่นแล้วไปลูกไปโอ้
กระบะเมา
หึไส
เนี่ยโอ้เป็นหมอนมาโค้งพอดีเลย
ไม่หมอนก็ต้องลบแล้วเป็นทางแคบพี่น้องอันนี้รถกระบะมากก็ต้องลบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยเป็นสายไปเลี้ยงมาเลี้ยงอย่างหน่อยต้องมีสองคนเด้อพี่น้องเลี้ยงผู้เดียวบ่ไหวดอกควายเกือบหกสิบตัวเนาะเทั้งควายน้อยควายใหญ่ดีว่ามีระบบลวดมันน็อกมากันมันบ่ให้มันออกออกลูกออกทางมันก็ไปตามทางเลยพี่น้องรวยรวยไปไปตามทางฟาร์มโชคไพบูลย์ผมไทยไปลูกไปซื้อหยังนี่ไปนวลไปพี่น้องเสียเพิ่นเคยเจ้าของฟาร์มเพิ่นไปไปลูกไปโอ้นี่ฝูงหนึ่งอยู่กลางทุ่งพี่น้องอันนั้นควายอีกเจ้าหนึ่งควายพี่น้องกันนี่ล่ะควายประเภทเพิ่นของเพิ่นไปอยู่บ้านปล่อยไว้จังซี่ล่ะพี่น้องมันก็บ่ไปไสเพราะว่ามีลวดกันมันไว้ไปลูกไปไปเร็ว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 ไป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 เดี๋ยวก็ได้กินนะลูกเดี๋ยวถึงที่แล้วถึงที่แล้วไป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 อืมน้องสุดหูลูกตาพูไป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 เร็ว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 นี่พี่น้องฝูงหนึ่งครับพูดอีกเจ้าหนึ่งอันนี้เพิ่นปล่อยหน้าเพิ่นหน้ากล้วยเพิ่นมาหลายกล้วยประมาณสักยี่สิบยี่สิบยี่สิบกว่าตัว ครับพี่น้อง ขอเก็บภาพบรรยากาศ อ่า ตรงไฮ่ตรงนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ขออำลาพาจากพี่น้องโดยภาพบรรยากาศการไล่ควายไปเลี้ยงครับ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง โอ้ พี่น้องเห็นทิวเขาบ่สูงๆ อยู่ไกลๆ มุมเขาพระลาด เขาพระลาด อ่า ตลุกดู ตำบลตลุกดู โอเคครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม